สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปแนะนำงานวิกผมนะคะ เป็นแบบเต็มหัวนะคะ แล้วก็เป็นงานทอเลสด้านหน้านะคะ ตัวนี้สามารถเสยได้นะคะ งานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ผมเป็นผมแท้ 100% นะคะ เป็นเส้นผมคนจีนไม่เคยทำเคมีใดๆมาก่อนเลยนะคะ นอกจากฆ่าเชื้อจากโรงงานเท่านั้นค่ะ ลูกค้าสามารถสั่งทำเคมีทีหลังได้นะคะ ไม่ว่าจะทำสีดัดหรือว่ายืดนะคะ เส้นผมจะเป็นผมตรงแบบธรรมชาตินะคะ จะไม่ได้ตรงเป๊ะๆนะคะสำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ ท่านสามารถเลือกแบบได้เลยนะคะ ถ่ายสินค้าจริงทุกชิ้นเลยนะคะ และสามารถสั่งให้ตัดแต่งเพิ่มได้นะคะ ตัดแต่งเนี่ยก็ แจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ รอบหัวที่ขายปกตินะคะ เป็นแบบ size M ค่ะ size M ก็คือขนาด 21 นิ้ว หรืออยู่ที่ประมาณ 54 53 54 เซนรอบหัวนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ถ้าใครหัวแบนนะคะ ให้สั่งทำตัดจอนเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะลดความลึกของศีรษะนะคะ ก็คือทำให้ศีรษะแคบลงนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะใส่ได้สบายมากขึ้นค่ะสำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ให้ แคปรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาที่แม่ค้าได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นตะข่ายทอเลสนะคะ ด้านบนก็เป็นแบบทอซิลนะคะ สามารถเปลี่ยนแสกได้นะคะ ด้านหน้าก็เปลี่ยนแสกได้หมดยกเสยได้นะคะทอด้านตรงนี้นะคะก็จะต้องตัดออกนะคะ ตัดออกให้พอดีชิดขอบหรือว่าอาจจะเลยขอบนิดนึงแล้วแต่ลูกค้าท่านใดจะสั่งนะคะ ก็งานนะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านบนนะคะกันเป็นการระคายนะคะ การระคายของซิลอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็งานตรงนี้นะคะเป็นเย็บแบบเย็บแบบเป็นชั้นๆนะคะ เย็บแบบชั้นนะคะ มีกิฟนะคะ2ตัวนะคะ3ตัว มีกิฟ3ตัวนะคะ ด้านข้าง2ด้านหลัง1ค่ะ สามารถปรับระดับได้ที่ด้านหลังแบบนี้ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ แอดไลน์ ID @Ann-Wigs ค่ะ แคปภาพมาแล้วสั่งที่แม่ค้าได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ